สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะคะ และสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและช่องทาง YouTube Channel สวนครีมโอ Cream-O Garden ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับนุ้ยและสวนครีมโออีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้ยมาแกะกล่องรีวิวสั่งซื้อบอนสีออนไลน์มานะคะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่านุ้ยสั่งบอนสีมาจากในกลุ่มบอนสีต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายกลุ่มมากๆเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็โปรดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ
บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าบอนสีผีเสื้อสมุทรนะคะ มีสองใบยังไม่มีหลอดนะคะ นุ้ยซื้อมาในราคา สามร้อย บาทค่ะ มีค่าส่งอีก แปดสิบ บาทนะคะ ต้นนี้ยังเป็นต้นเบบีอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาโตแล้วจะเป็นหน้าตาอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมการเจริญเติบโตของน้องได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ มีเทคนิควิธีการเลี้ยงบอนสีต่างๆนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ